โอ้ยป้ายสวยอะดอนหวายอะ
อ๋อ โอ้ไม่น่าเสี่ยงท่าน
อืม
ก็ยังโอเคอยู่นะ
ใช่ไม่น่าเป็นห่วง
เออ
น้ำ
นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นทางเดิน
ใช่
ตรงนี้เป็นทางเดินตอนนี้นะครับผมผู้กับผู้การก็ มันคาใจ
เออ
ก็เลยพากันมาดูว่าน้ำมันอยู่ประมาณขนาดไหนก็เลยก็เลยพากันมาบ่ายนี้นะ ก็ดูแล้วก็
ไม่น่าเป็นห่วงเนาะเพราะเป็นปูนเป็นอะไรปะปะทะน้ำได้เยอะเลย
ก็ไม่น่าห่วงครับไม่น่าห่วงถึงมาก็ ระยะน้ำจะได้สักคืบก็ก็พื้นที่ก็ยังรับน้ำได้เยอะอยู่นะ
ใช่
นะครับเพื่อนๆนะครับทุกคนก็ดูนี่คือแม่น้ำ
ทดสอบก็ยังได้อยู่
อ่านครแม่น้ำท่าจีนนะครับที่เขตติดต่อกับสามพรานกับนครชัยศรีนะครับเพื่อนๆนะครับ
แม่น้ำท่าจีน
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาจากที่อื่นก็พอสมควรครับวันนี้ ก็มาถึงที่แล้วนะครับว่านี่คือวัดดอนหวาย นะครับเป็นวัดดอนหวายวัดที่ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ อ่าวัดดอนหวาย นี่นะ ส่วนนักท่องเที่ยวก็ เนี่ย เนี่ย วัดดอนหวายครับ นี่แหละครับ ยังยังยังอยู่ครับยังยังยังรับน้ำได้อยู่นะครับ ก็ยังพอ พอสมควร ยังห่างจากตลิ่งพอสมควรครับไม่น่าห่วง แล้วที่สำคัญก็คือ รถเรือ ที่เป็นเรือยนต์ของชาวบ้านก็ยัง ผ่านไปมานะครับได้ยินข่าวว่า ในพื้นที่ให้เฝ้าระวังก็ก็ มาเฝ้าระวังกัน แต่ดูแล้วก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าห่วงและไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ อ่านะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่รัก ไม่น่าห่วงครับอันนี้เป็น อืมเป็นปลานะครับเป็นปลา อ่านักท่องเที่ยวที่ท่านมาจากต่างถิ่นต่างที่ก็ ก็กำลังให้อาหารปลานะครับปลาตัวใหญ่มาก นะครับเป็นปลาสวาย ครับเป็นปลาสวาย ขนาดพอใหญ่พอสมควร ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากแล้วน้ำนี่ก็ลึก นะครับเป็นแม่น้ำธรรมชาติที่ ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือ ปลาสวายที่วัดดอนหวาย นะครับมีตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวพากัน ทยอยกันมาก็ยังไม่น่าห่วงครับยังไม่น่าห่วง ปริมาณน้ำก็ยังสู้ได้อยู่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ